อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดกรณีของซิงซิงดาราสัญชาติจีนนะคะที่ตามหาตัวกันไปแล้วก็เมื่อช่วงเย็นเนี่ยเราก็อัปเดตไปแล้วว่า
ครับ
มีการช่วยเหลือพาตัวกลับมาที่ไทย
อืม
จเรตำรวจแห่งชาติที่บินไปรับที่แม่สอดก็ให้สัมภาษณ์มาแล้วว่าไปพูดคุยกับเจ้าตัวซิงซิงเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็ให้การบอกว่าเขาก็ถูกชาวจีนด้วยกันนี่แหละที่แอบอ้างเป็นบริษัทบันเทิงชื่อดังของไทย
คือเขาพูดคุยกันผ่านทางแอปพลิเคชัน WeChat บอกว่าตัว่เขาเองเนี่ยเป็นบริษัทบันเทิงชื่อดังต้องการให้เขามา
ใช
cast การแสดงที่เมืองไทยก็เลยหลงเชื่อและเข้ามา
หลงเชื่อแล้วก็มานะคะทีนี้กว่าจะรู้ตัวว่าถูกหลอกเนี่ยก็คือถูกส่งไปฝั่งนู้นแล้ว
ครับ
แล้วก็ไม่กล้าขัดขืนปรากฏว่าช่วยเหลือกลับมาได้เป็นความร่วมมือกันระหว่างทางการไทยและทางการจีนประสานช่วยเหลือมาล่าสุดตอนนี้เนี่ยซิงซิงเดินทางมาถึงกรุงเทพมหานครแล้วนะคะก็เดินทางกลับมาพร้อมกับจเรตำรวจแห่งชาติแล้วตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างไปที่ศูนย์คัดแยกและส่งต่อผู้เสียหายระดับชาติของสตม.เพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมนะคงจะต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดว่าเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์หรือเปล่าแล้วรายละเอียดของเรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไร
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
ซึ่งถ้าเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์แน่นอนว่าก็จะมีกระบวนการคุ้มครองตามกฎหมายนะคะ
และทั้งหมดมันส่งผลกระทบต่ออีกหลายๆมิติด้วยโดยเฉพาะเรื่องความมั่นใจด้านการท่องเที่ยวในประเทศไทยครับ
ใช่